เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประเทศไทยนะครับก็คือคุณแพทองธารชินวัตรนะครับขึ้นมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการภายหลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยคุณแพทองธารก็ขึ้นมากล่าวขอบคุณนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีความไว้วางใจให้ตนมาเป็นนายกคนที่31นะครับแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับโดยคุณแพทองธารได้มีการขอบคุณคุณเศรษฐาทวีสินนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานเพื่อประเทศชาติมาตลอด1ปีที่ผ่านมาแม้ว่าเธอจะไม่ได้วางแผนในการเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้มาก่อนแต่ก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าพร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถเพราะเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบยิ่งใหญ่แล้วก็จะพาประเทศผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆคุณแพทองธารพูดแบบนี้นะครับบอกว่าและแน่นอนประเทศไทยของเรายังมีปัญหาเรื่องปากท้องที่รอการแก้ไขอยู่และดิฉันก็ตั้งใจว่าการที่ได้รับตำแหน่งนี้มีความมุ่งมั่นในการทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้นมีความตั้งใจที่จะผลักดันนโยบายทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ปัญหาของยาเสพติดหรือว่าระบบสุขภาพถ้วนหน้า30 บาทรักษาทุกที่และแน่นอนว่าดิฉันยังคงจะผลักดันนโยบาย Thailand Soft Power อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ที่ได้เริ่มทำมาตั้งแต่ต้นมีความตั้งใจที่จะร่วมงานกับทุกภาคส่วนเพื่อผลักดันนโยบายต่างๆให้สำเร็จลุล่วงแล้วก็ขอให้ได้ติดตามการแถลงนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมในเดือนกันยายนนี้นะครับแล้วก็ออกมาขอบคุณนะครับสุดท้ายอยากจะขอบคุณพลังที่สำคัญที่สุดพลังอันยิ่งใหญ่ก็คือพลังของพี่น้องประชาชนทั้งที่เลือกแล้วก็ไม่ได้เลือกดิฉันนะครับซึ่งก็ขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มความสามารถโดยที่ไม่มีการแบ่งแยกความแตกต่างทุกเพศทุกวัยทุกความรักแล้วก็บอกว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนที่31นะครับในฐานะแม่ในฐานะลูกในฐานะเพื่อนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ทำให้ประเทศไทยทุกตารางนิ้วเป็นพื้นที่ของโอกาสเป็นพื้นที่ของคนไทยทุกคนมีความฝันนะครับมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้ากำหนดอนาคตของตัวเองด้วยหลังจากที่แถลงเสร็จนะครับก็มีการซักถามจากสื่อมวลชนครับสื่อมวลชนก็ถามเลยนะครับบอก Digital Wallet ยังเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยหรือไม่เพราะมีกระแสข่าวนะครับว่าอดีตนายกทักษิณนะครับสั่งให้ล้มโครงการคุณแพทองธารก็บอกว่าจริงๆแล้วนะครับนายกทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้มเพราะจริงๆแล้วนโยบายอะไรก็ตามก็ต้องปรึกษากับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยแล้วก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านายกทักษิณคงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองได้เพราะว่าเป็นคนที่หลายคนในที่นี้ให้ความเคารพนับถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนขอคำปรึกษาก็พร้อมจะให้คำแนะนำตามประสบการณ์ที่มีโดยคุณแพทองธารก็บอกนะครับว่าความตั้งใจการทำโครงการ
อืม
Digital Wallet คือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนว่าปีที่แล้วเราหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้โครงการ Digital Wallet เป็นโครงการที่เราศึกษาแล้วก็สังเคราะห์นโยบายมาเป็นอย่างดีแต่ในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจของประเทศเปลี่ยนแปลงไป เราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมแน่นอนว่าต้องอยู่ในกรอบพรบวินัยการคลังนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อไปแต่รายละเอียดเนี่ยต้องมีความชัดเจนรวมถึงต้องรับฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องเป้าหมายก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นนะครับความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่ต่อไปแน่นอนนะครับก็เป็นการปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้มีข่าวเรื่องของการล้มนโยบาย Digital Wallet แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ มีคนถามด้วยนะครับว่าคุณทักษิณนะครับมีการให้คำแนะนำทางการเมืองอย่างไรบ้างนะครับก็บอกว่าก็มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ปฏิเสธเรื่องของกระแสข่าวการครอบงำพรรคนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางพรรคเนี่ยก็มีสมาชิกนะครับมีคณะกรรมการหลายคนนะครับส่วนคุณทักษิณก็เป็นหนึ่งในคนที่ไทยพรรคให้ความเคารพนับถือนะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของผู้นำทางการเมืองของไทยนะครับซึ่งจะส่งผลต่อนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็แน่นอนว่าเราเป็นนักลงทุนนะครับก็ต้องจับตาว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นแล้วก็เรื่องของการลงทุนยังไงบ้างครับพี่แบงค์
เราได้นายกคนที่ 31 อายุน้อยที่สุดปะพี่ปั๊บ
ใช่ครับคุณแพทองธารนะครับจะอายุครบ38ปีวันที่21สิงหาคมนี้ครับพี่แบงค์อีก2วันจะเป็นวันเกิดของคุณแพทองธารแล้วครับ
และอ่ะต้องให้โอกาสกัน Digital Wallet จะไม่ยกเลิกใช่ไหมอ่ะไปก็ให้โอกาสแล้วเราไปดูกันนะฮะแต่ว่า ก็มีหลายฝ่ายนะเขากังวลว่าบาทที่แข็งกันอยู่นะตอนเนี้ย คือเครื่องจักรที่เรียกว่าเครื่องยนต์เศรษฐกิจของไทยเนี่ยเราพึ่งพาการส่งออกเยอะนะโดยเฉพาะ Export of Service หรือภาคการท่องเที่ยว พอบาทแข็งมันก็เป็น challenge ว่าคนจะมาเที่ยวไทยเยอะขนาดไหน แต่ว่ามีตัวเลขถ้าไปดูที่ตัวเลขท่องเที่ยวเอาว่ามันก็ยังมีความหวังเพราะว่า ปีนี้นักท่องเที่ยวจีนกลับมาแล้วนักท่องเที่ยวจีนแบบ backpack ที่ไม่ได้มากับทัวร์เนี่ยแล้ว spend size of wallet ในการจะ spending กับเมืองไทยเนี่ยเยอะกว่าด้วยแต่ว่าถ้าเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวนะของจีนเนี่ยคาดการณ์ว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยตอนนี้มาแล้วประมาณ4ล้านคาดการณ์ว่าทั้งปีเนี่ยจะมาประมาณสัก7ล้าน8ล้านแต่ถ้าเอาดูก่อนโควิดตอนปี2019ปี2020เนี่ยตอนนั้นนะมาถึงประมาณ11ล้านนะทั้งปีเพราะนั้นถ้าดูจากจำนวนเนี่ยยังมาไม่เยอะแล้วพอมาเจอบาทแข็งอย่างนี้อีก ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ก็มีนักวิเคราะห์ที่ให้ความเห็นอย่างนี้พี่ปั๊บอย่างล่าสุดก็คุณ นักวิเคราะห์จาก Credit Agricole นะเป็นธนาคารจากทางฝั่งยุโรปเขาบอกว่าดูจากทรงตรงตอนนี้แล้วบาทเนี่ยมีแนวโน้มอาจจะกลับไปอ่อนได้ถึงไหนเขาบอกว่าแถวแถว36ถึงสิ้นปีถ้าดูจากกราฟบาทตอนนี้เราอยู่ที่ 34.5 ถามว่ามีโอกาสไป36ได้ไหมมาดูหน้าจอผมนะจริงๆแล้วบาทตอนที่ราคาเงินบาทแข็งค่ามาต่ำกว่า 34.8 เนี่ยแนวรับจริงๆจะอยู่ที่โซนนี้นะแถวๆโซนประมาณ34ถ้วนถึง 34.2 ซึ่งมันเป็นโลเดิมที่ทำไว้เมื่อตอนต้นปีเลยเห็นไหมทุกคน วันที่2มกราเนี่ยจุดต่ำสุด ของวันนั้นคือจุดต่ำสุดของปีนี้อยู่ที่ 34.1 บาทต่อดอลลาร์ ผมมองว่าบาทมีโอกาสจะแข็งมาถึงตรงนี้ คำถามคือแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมบาทแข็ง ผมคิดว่าตอนนี้เงินมันไหลเข้ามาไม่ได้ไหลเข้ามาลงทุนในหุ้นนะ ไหลเข้ามาเป็น hot money เข้ามาลงทุนในพันธบัตรหรือเข้ามาลงทุนในตราสารหนี้ อาจจะเป็นเรื่องคล้ายๆกับบาท carry trade เล็กๆหรือเปล่าก็คือแบงก์ชาติเราเองไม่ได้ส่งสัญญาณจะลดดอกเบี้ยอย่างครั้งนี้ก็น่าจะคงใช่ไหมแต่อเมริกาเริ่มลดดอกเบี้ยแต่อย่างญี่ปุ่นน่ะเขา yield carry trade เขาแรงเพราะว่าตัวเขาเองขึ้นดอกเบี้ยในขณะที่อเมริกากำลังจะลงแต่ของเราอะคงเฉยๆแต่อเมริกามีโอกาสลงแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กระแสตอนนี้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างเรากับเขามันกำลังจะค่อยๆแคบลงก็เลยมีคนอยากจะคืนเงินหรือเปล่าคืนเงินกู้หรือเปล่าอันนี้เป็นตั้งข้อสังเกตของผมเพราะว่าถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐานกับสภาพเศรษฐกิจเราแล้ว ก็อย่างที่นักวิเคราะห์จาก Crédit Agricole บอกแหละบาทเราจนถึงสิ้นปีมีโอกาสอ่อนมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องหาจังหวะนะถ้าในมุมนี้คือใครมี ถือกองทุนต่างประเทศอยู่ผมคิดว่าไปกองทุนแบบ unhedged แบบไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน ถ้าบาทมีแนวโน้มอ่อนแปลว่าเราจะได้ FX gain ด้วย จะเป็นอย่างนั้นทองก็เช่นเดียวกันตอนนี้บาทแข็งคุณเห็นทองวิ่งทำนิวไฮรู้สึกทำไมไม่ได้ตังอะไรเลยไม่เป็นไรทนอีกนิดนึงแถวๆ 34.1 34.2 ถ้าเห็นตรงนี้ปุ๊บ แล้วไม่ได้ลงไปแข็งไปโป๊กมากกว่านั้นนะอาจจะมีการกลับทิศถ้ากลับทิศขึ้นมาเราจะได้ประโยชน์จากตัว FX ด้วยเหมือนกันงั้นรอดูนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน